สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 7 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ2เหรียญการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาหรือเรียกว่ามีโอกาสนะคะ ในช่วงนี้ก็รายจ่ายนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะนะบางคนก็หมุนนะคะ มีโอกาส หยิบยืมทางการเงินจากคนอื่น มีโอกาสกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะ นะเดอะฟูนะคะหมดไปหาใหม่ได้ ความคิดของคนวันอาทิตย์บางคนเป็นแบบนี้นะคะ หมดไปกับกิเลสหมดไปกับความอยากจะได้นั่น อยากจะได้นี่นะคะนะบางคนมีโอกาสเดินทางแบบกระทันหันได้ด้วย บางคนไปเที่ยวนะคะ หรือทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการงานเข้ามาให้เราต้องมีความรับผิดชอบ แต่คนวันอาทิตย์นะคะ เรื่องการงานเป็นคนที่อึดอดทนนะคะ มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะนะมีงานเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบ แต่คนวันอาทิตย์เป็นคนที่เอารอดอยู่แล้วนะคะ7ดาบนะคะ7ดาบในช่วงนี้ระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบบางคน เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะกินแรงนะคะ เราก็ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหยิบมายืมการเงินของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ มีโอกาสโดนโกง มีโอกาสไม่ได้คืนนะคะนะค้ำประกันโน่นนี่นั่นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ แอบยักยอกเงิน แอบซ่อนเงิน หรือเขาเรียกว่ามีบางอย่างไม่เปิดเผยปกปิด บางคนแอบมีกิ๊กแอบมีคนคุยนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ต้องดูนะคะ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของ รวมทั้งตัวของเราเองก็ เขาเรียกว่าไม่โฟกัสนะคะนะยังอยากจะเป็นความรักที่ชิลๆสบายๆนะคะ ไม่โฟกัสไม่ยึดติดอะไรกับใครนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภได้นะคะ นะแต่ต้อง เสี่ยงเลขเรียงนะคะนะเดอะฟูลพวกนี้ต้องเลขเรียงเลขเบิ้ลนะคะ พวกนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข2087นะคะ2087นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสเตรนนะคะนะความเข้มแข็งเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ นะมีงานเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะหรือบางคนเรียกว่าความรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะนะแต่คนวันจันทร์ในช่วงนี้เขาเรียกว่าถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ นะ6เหรียญนะคะนะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินแต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็น บุตรหลานบริวารนะคะนะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานนะคะนะก็เรียกว่าจิตใจดีงามในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะนะ เจ้าชายถ้วยนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนก็อาจจะชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะในช่วงนี้คนวันจันทร์ มีความละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะหรือหลายๆอย่างนะคะนะบางคนก็เรียกว่า สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะทำให้เรามีสติมีปัญญามากขึ้นนะคะ นะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ1ถ้วยนะคะนะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะมีโอกาสได้งานนะคะมีโอกาสเริ่มงานนะคะในช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ นะก็เรียกว่า ความสุขนะคะเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ยังดีอยู่นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะนะมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารนะคะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะส่วนคนที่ เป็นโสดนะคะ นะคนโสดในช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจบางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรียกว่ารักต่างวัยได้แต่สำหรับบางคนนะคะอาจจะเขาเรียกว่า ค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะนะอยู่คนเดียวได้เลี้ยงตัวเองได้นะคะนะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะนะเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชคนะคะถามบุตรหลานบริวารนะคะชอบเลขอะไรเอามาเสี่ยงโชคได้ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข8601นะคะ8601นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญานะคะนะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะในช่วงนี้คนวันอังคารบางคน อยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมหรือบางคนอาจจะชอบสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะนะสติปัญญามีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ6ดาบนะคะมีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลในช่วงนี้หรือบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะนะก็ได้ด้วยมีโอกาสโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะในช่วงนี้คนวันอังคารไม่ว่าเราจะคาดหวังสิ่งใดหรือว่าเครียดนะคะไม่ว่าเราจะกังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนานะคะไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ6ดาบเรียกว่ากาลเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะนะก็อย่าไปซีเรียสนะคะ เจตริกนะคะความละเอียดความรอบคอบความเขาเรียกว่าบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะนะบางคนก็ไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้าการเดินทางการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่การปรับเปลี่ยนงานนะคะ นะก็ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับด้าน โลกออนไลน์นะคะหรือว่าโลกโซเชียลนะคะหรือว่าหน่วยงานราชการนะคะนะงานประเภทส่งถึงที่นะคะ Delivery หรือว่า มอเตอร์ไซค์แท็กซี่พวกนี้นะคะนะงานทางด้านบริการ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะโลกออนไลน์ไลฟ์สดหน่อยยิ่งดีนะคะนะการเงิน มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่การเงินรายจ่ายมันก็เยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่เอาตัวรอดได้นะคะ สุขภาพนะคะ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันนะคะนะทานน้ำเยอะๆนะคะระบบเลือดระบบน้ำในร่างกายนะคะนะส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะนะบางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะได้ด้วยรักต่างวัยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บัตรประชาชนรวมทั้ง หมายเลขยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข0614นะคะ0614นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ6ดาบนะคะ มีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้นะคะหรือบางคนมีโอกาสโยกย้ายนะคะณที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ถ้าใครที่กำลังจะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะจะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะนะ6ดาบการเวลานะคะนะจะแก้ไขสถานการณ์นะคะไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะนะมีดวงเริ่มงานใหม่นะคะบางคนกำลังคิดนะคะอยากเริ่มงานใหม่อยาก ต่อยอดธุรกิจทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะนะสติปัญญานะคะนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะและบางคนในช่วงนี้นะคะใครที่เป็นนัก วิชาการหรือว่าเป็นนักพูดนะคะนะจะติดต่อจะพูดจะคุยจะเจรจาในช่วงนี้นะคะมีสติมีปัญญามีมันสมองนะคะเขาเรียกว่าดีมากนะคะใครที่กำลังอยากจะค้าขายโลกออนไลน์นะคะสามารถทำได้นะคะเน้นไลฟ์สดหน่อยจะยิ่งดีนะคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการพูดการคุยการเจรจานะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะในช่วงนี้มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะคะหรือใครว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งาน Judgment คำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะทุกอย่างตัดสินแล้วโยกย้ายใครคิดอยากโยกย้ายที่อยู่มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใครอยากเริ่มงานใหม่มีโอกาสก็เรียกว่าดวงของเรากำลังจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ นะไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะนะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความที่เครียดทุกข์ใจทรมานใจนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษจากบุญและกรรมที่เราทำมาเขาเรียกว่าตัดสินจากความยุติธรรมตัดสินจากเบื้องบนนะคะ ราชาไม้เท้าการงานมีโอกาสเริ่มงานใหม่ใครว่างงานตกงานอย่าอยู่เฉยนะคะหรืองานที่ทำอยู่แล้วนะคะก็ยังมีความมั่นคงดีใครบางคนนะคะที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนหรือว่าได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่การเงินในช่วงนี้นะคะไม่ขาดมือนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาสุขภาพนะคะนะกับพวก เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ผื่นคันนะคะปวดหัวไมเกรนบางคนปวดแขนนะคะ นะแต่ยังไงทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะแบบไม่ได้คิดจะได้แบบไม่ได้วางแผนอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดมีโอกาสพบรัก พบคนถูกใจนะคะนะมีโอกาสเจอกันทั้งโลกออนไลน์โลกโซเชียลมาจากแดนไกลนะคะเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จาก หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข6100นะคะ6100นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะ นะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะไม่ว่าเราจะ กังวลสิ่งใดอยู่นะคะคนวันพฤหัสดวงของเรากำลังจะมีการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะพัฒนานะคะไปในทิศทางที่ดีนะคะนะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดใครจะป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะหรือว่าใครมีคดีความนะคะนะมีโอกาสเขาเรียกว่า จะตัดสินนะคะศาลยกฟ้องหรือว่าเราอาจจะชนะคดีความแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ นะจะ เขาเรียกว่าจะตัดสินจาก บุญและก็กรรมที่เราทำมานะคะตัดสินจากเบื้องบนนะคะตัดสินจากความ ยุติธรรมนะคะ นะ จริตความละเอียดความรอบคอบในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบ บางคนนะคะคิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะนะบางคนก็เรียกว่าปรงๆกับชีวิตได้ด้วยนะคะนะอะไรมันสอนเรามามากมายนะคะนั้นในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะนะไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันอะไรก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Power นะคะ นะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้มีโอกาสยกย้ายที่อยู่แบบกระทันหันนะคะหรือมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะยังอยู่ที่เดิมเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะนะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยน เงินเดือนนะคะ แต่สำหรับใครบางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันนะคะแต่ก็มีโอกาสได้ใหม่นะคะถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลง สุขภาพนะคะใครบางคน อยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะบางคนอาจจะ มีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยอาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเรานะคะอาจจะไปเยี่ยมคนป่วยหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะการเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะในช่วงนี้งานทางด้านประเภท เซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะนะงานทางด้านประเภทก่อสร้างนะคะอาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้ด้วยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอพยาบาลพวกนี้ก็งานเยอะนะคะ ใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ในช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับ การเงินนะคะที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้บางคนหมดไปกับการยกย้ายก็ได้นะคะหรืออยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะนะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะ ระวัง บัตรประชาชนมีโอกาสหายนะคะนะอาจจะต้องมีโอกาสได้ทำใหม่ได้ด้วยนะคะ นะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้ยังเป็นความรักที่ยังตัดกันไม่ได้แต่ก็ต้องระวัง นะคะมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ นะทะเลาะกันไปก็เหนื่อยฟรีนะคะนะมันยังเป็นความรักที่มันยังต้อง เดินต่อนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะเป็นได้ถึงคนในหน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนก็เป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0160นะคะ0160นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์6ไม้เท้านะคะด้านของการงานนะคะ นะใครที่ทำอยู่แล้วก็เรียกว่ายังเจมตลาดได้อยู่นะคะนะอาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะหรือใครที่คิดอยากจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะลงมือทำได้นะคะเรียกว่าจะมีชัยชนะหรือว่าความสำเร็จนะคะใครว่างงานก็อย่าอยู่เฉยนะคะมีโอกาสได้งานหรือใครที่ไปสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะ10ดาบนะคะ10ดาบขึ้นเข้ามาประกบตัวนะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับการเงินที่อาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินหรืออาจจะมีคนมาหยิบมายืมนะคะทางการเงินจากเราก็ได้ด้วยอาจจะเขาเรียกว่าจะมีคนเดือดร้อนมาหาเรานะคะหรือเราอาจจะใครบางคนอาจจะ อยู่ในช่วงของ หมอนัดหรือเปล่านะคะบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะนะหรืออาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนป่วยไปร่วมงานศพของใครก็ได้นะคะนะ10ดาบนะคะเป็นไพ่เสียนะมาประกบตัวเรานะคะยังไงเราก็ต้องเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลเยี่ยมคนป่วยหรือการเงินที่ต้องใช้นะคะมีโอกาสมีคนมาหยิบมายืมนะคะนะโอ้โห5ถ้วย5ถ้วย10ดาบจะได้รับข่าวคราวการเป็นการตายมีโอกาสไปเดินทางไปร่วมงานศพของใครนะคะ บางคนก็กังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ4ไม้เท้านะคะการงานนะคะ มีความ ใครที่ทำอยู่แล้วนะคะก็ยังมีความมั่นคงนะคะใครที่ทำเป็นลูกจ้างประจำ บางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการงานได้ด้วยนะคะแต่ยังไงเราก็ได้ใหม่ที่ใหม่นะคะเรียกว่าไม่ตกงานนะคะนะเพียงแต่ว่าเราอย่าอยู่เฉยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพของคนวันศุกร์นะคะ เกี่ยวข้องกับ ปวดหลังนะคะปวดไหล่ท้องเสียท้องผูกนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของก็เรียกว่าปวดกระดูกสันหลังนะคะก็ได้ด้วยคุณผู้หญิงนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ มดลูกนะคะนะมดลูกนะคะประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะพวกนี้เราก็ต้องดูแลนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองคุณผู้หญิงนะคะหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของ บางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะบาง คนนะคะบางคู่มีโอกาสพลัดพราก จากคนรักอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะอยู่กันคนละที่หรือเปล่าอยู่กันคนละจังหวัดบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะคะทำงานสวนเวลาก็ได้ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะได้เจอนะคะอาจจะเข้ากะคนละกะก็ได้ด้วยนะคะ5ถ้วย10ดาบนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินเสียมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลข6054นะคะ6054นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์10ดาบคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะนะการเงินนะคะระวังจะมีโอกาสต้องเสียเงินนะคะหรือเรียกว่า บางคนนะคะอยู่ในช่วงของการ เป็นหนี้นะคะหรือว่าเครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือว่าบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะปัญหาสุขภาพนะคะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะนะหมอนัดกินยาหาหมอนะคะหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้ด้วยในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์หลายๆคนนะคะเครียด แล้วก็กินเยอะนะคะระวังโรคอ้วนนะคะระวังน้ำหนักตัวนะคะ กินแล้วก็หายเครียดนะคะ ก็เป็นได้นะคะ บางคนก็เขาเรียกว่ากินแล้วจะมีความสุขกับการกิน กินแล้วหายเครียดมีนะคะ คนแบบนี้นะคะนะยิ่งเครียดยิ่งกิน ยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะนะบางคนก็เครียดก็อยากไปวัด อยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ อยากไปอยู่คนเดียว อยากไปนั่งสมาธินะคะนะก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เดินทางไปเกี่ยวข้องกับการไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ สติปัญญาในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็ดีนะคะ ถ้าไปทำแบบนี้นะคะน่าจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ สติจะนิ่งขึ้นนะคะนะก็จะใจเย็นลงนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์นั่งสมาธิได้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ ใครที่เครียดเรื่องงานนะคะนะก็มีโอกาสได้งานใหม่ หรือว่าเริ่มต้นงานใหม่นะคะ นะบางคนก็อาจจะกังวลเรื่องการงานอยู่นะคะ ก็อย่าอยู่เฉยๆนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ อยู่ในช่วงของการซ่อมแซมบางคนนะคะ รายจ่ายที่รออยู่โน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียบางคนหมดไปกับสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ นะในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะโฟกัสเรื่อง การงานนะคะ แล้วก็การเงินซะมากนะคะนะก็ระวังเกี่ยวข้องกับทางด้านของอารมณ์นิดนึงคนวันเสาร์ในช่วงนี้อารมณ์ ร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอจะมีคนเข้ามา แต่ต้องดูนะคะ เพราะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะนะเรียกว่ามีบ้านที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสเข้ามาพัวพันกับเราได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ถามบุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ บุตรหลานให้เลขอะไรเอามาเสี่ยงโชคได้ ส่วนเลขมงคลจากพระยิบซีมีเลข0900นะคะ0900นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ